หลาบัดดีครับ
โอ้ยใครเนี่ย
สวัสดีครับ
จ้าสวยยังจ้าสวยยัง
พูดอะไรนะอาริกาโตโกเซมา
น้องสาวมาครับ
สวัสดีครับจ้าสวยก่อนคุณยายก่อนจ้า จับมือหน่อยเร็วจับมือหน่อยได้ไหมคะ เออมันจะบอกกันเทื่อแรก
ไม่มีของ
กินข้าวไหมคะนี่หิวข้าวไหมคะนี่ แปดน้อย
ไปให้ลูกคนน่ะนะทีนี้ โทษนะครับโทษนะครับ
หาใคร
โอ้มาถ่ายรูปกับ
คนหลายเนาะ
บิ๊กเสียดายไปถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเร็วๆมา นี่ไง มาแล้วกันนี่ล่ะ
เออมา
มาแม่
สิ
ไอ้นี่น้องแกอยู่นี่
กินข้าวมาหรือยังคะนี่
ใช่น้องเอิงเหรอน้องเอิงมันน้องเอิงมาตรงนี้
ฝากกล้อง
เอาฝากกล้องให้กับให้ก็ได้ครับ
วันที่สี่
ไม่ให้น้องเขาอยู่ตรงกลาง
ไม่ไหว
น้องเขาไม่ให้ฉันแล้ว
เออเดี๋ยวยังไปเดี๋ยวยังไป
แป๊บนึง
เอามือจะได้บุ๊บรับเลยคอนเฟิร์ม
กล้องไหน
ดูกล้องใหญ่หน่อย
กล้องไหนนี่
แม่ลุกขึ้นได้ไหมไม่ชอบมุมแหงนอ่ะมันหน้ามันใหญ่
เอาวิดีโอ
ได้เจอกันแล้ว
เจอกันแล้ว
ขาดภูผามหาสมุทรเพิ่งกลับมา
กลับไปเมื่อกี้นี่ผู้พากลับเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะอาจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนขอบคุณค่ะอันนี้อะไรนี่หมอนป่ะนี่เอาไปนอนบนรถพอดีเลย
ไปนอนบนรถพอดีนุ่มมาก
ได้ของขวัญยัง
ได้ของขวัญ
คุณยาซื้อละของไม่ร้าน
อย่าว่าพี่ชายเลยหยิบโทรศัพท์พี่หน่อย
คุณย่าเอามาฝากนาริตะนะคะ
เล่นเป็นไหมเนี่ย
เล่นเป็นไหม
ว่าเป็นแล้วซื้อมือนี่ว่าเป็นแล้ว
เป็นแต่รถครับดิ
อันนี้นิ่มนะนี่ลูกเนี่ย
อันนี้นิ่ม
นี่นิ่มเลย นอนพอดีเลย โอ้ได้นอนพอดีเอานอนดูจิ
เป็นเลโก้ตัวนี้บอกเป็นเลโก้นะลูกไปต่ออยู่บ้านเรา
เอาไปต่อ
อ้าวเบนมาถ่ายให้พี่หน่อย
ต่อเลโก้อยู่บ้าน
น้องแนนมาถ่ายรูปหน่อยนะแป๊บนึง
พี่แมวกินข้าวยัง พี่ต้นเป็นไงบ้าง
แต่ได้อะไรอ่ะ
ไม่เห็นหน้านานเลย
เป็นรถเมล์เหรอ
ไม่เอา
ไม่อยู่ขอนแก่นเลย
เอาแม่ครับ
มาเร็วมาเร็วมาถ่าย
มาทางนี้นะเมย์
ถ่ายรูปครับแม่ไป แม่มาเอาหน่อยแม่มา แม่ อยากหาแม่
เอออยากหาแม่เขามาเร็ว
แม่เนาะ
หาแม่โอ้ยอ่ะ
กรอบเขาไปอยู่ตรงกลางเขาอยู่ตรงกรอบ
กล้องไหนนี่
เอาทำ mini heart ด้วยถ้าอยากถ่าย
นะยังไงนี่ไอ้ตา ต่ำๆลงต่ำมา
เอ้ย เฉยเลยเอ้ย mini heart ก่อนค่ะโอ้ยไปดูหน้าลงนอน
แค่จะไปอยู่หมดเลย
เอาเลยว่านี่เอากล้องอยู่นั่นแม่
ดูกล้องใหญ่
ไอ้ก็ไงก็ไหนก็ไงก็
ห้องใหญ่ใกล้มาก
กล้องอยู่นู่น
คนเยอะไหม เต็มร้านเลยไหม
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
เรียนเก่งๆ นะลูกเด้อ
จ้าแม่
เก่งๆ นะครับ ขอให้เป็นเด็ก
ต่อให้เขาเลยไปต่อ ฉันก็ต้องไปต่อน้ำตื้อเข้าบ้านเธอกู
ไปจกตาเลย
จกตากันด้วย
ไปจกตากันอีกเด้อ
จกตาแม่
อุ้ยรู้ไปไปให้คนรู้
โอ้ย พี่เธอมาเลยมา
เอา
พี่เข้าใจได้
เป็นตัวแทนให้เด้อ อะไรก็ได้เด้อ มื้อนี้เด้อ
ไม่เป็นไร
มาแล้วนอนหนู
บอกกันไปนี่
บอกกันยัง
มันเอาไปไว้ไม่หนากันที่มันมา
โอ้ยทั้งยาว
อย่างตัวพูดเนี่ย เออ ตัวเลยพี่นี่ได้แอนเด้อ แต่
ไม่ใช่ขยี้ข่าวบิน
ว่ามาหลายได้นี่
มาของสอบเลยนะ
ก็บอกกันอยู่
ยังกู้กลับไม่ได้ไง
กู้ไม่ได้
ยังกู้ไม่ได้ กำลังกู้อยู่
อ๋อตี ผู้สาดกู้แม่
หนูเหี่ยวไปไหมลูก
โอ้ย เขาเอ้ย หนามึงนี่แหมจะเป็นเถา
วันนี้น้องนาริตะมารอดูป้าแอนเล่นคอนเสิร์ตนะครับ 5 ทุ่ม โอ้ย 4 ทุ่ม เดี๋ยวไปบน บนละครเดี๋ยวไป
แดดสั้น
บนละครเดี๋ยวไป
ไปนอนก่อน
บ่มีผล เล่นไปเลย
แรงมาก ดาราเขามีบทนะ
ดาราเขามีบทนะ
เป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเอ้ย น้องเพชรน้องพลอยได้พ้อกันกับน้องนาริตะแล้ว ต้องฮ้องว่าพี่นาริตะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่นาริตะเกิดก่อน เป็นโมเมนต์ตาฮักตาฮักในงานวันเกิดบอสโนดเนาะพี่น้องเนาะ บอสบิ๊กก็พาน้องนาริตะมาเซอร์ไพรส์บอสโนด มาพ้อน้องเพชรน้องพลอยพร้อม น้องนาริตะเพิ่นก็จับมือกับน้องเด้ เพราะว่าเพิ่นก็สิเห็นว่าเป็นน้อง เพิ่นก็สิบ่ย้านบ่ตื่นเนาะ เป็นตาฮักพี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปเบิดคืนละเฮามื้อนี้ เบิ่งความตาฮักตาแพงเนาะพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวสาวบึงกาฬสิจอบเอาคลิปมาให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายเด้อ มาเบิ่งให้แหน่ มาเบิ่งให้แหน่ พากันหนีไปอยู่ช่องใดแล้วเดี๋ยวนี้นั่นนะ อย่าถิ่มอย่าปาช่องสาวบึงกาฬเด้อแม่ๆ เอาความตาฮักน้องนาริตะกับพ่อบิ๊กมาให้เบิ่งหลายๆ เลยจ้า คืนนี้ ยาวไปยาวไปจ้า ศุกร์เสาร์อาทิตย์